สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกให้ฟังต่ออีกเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องคะก็มีหลายประเด็นเนาะช่วงนี้นี่นะพี่น้องคะยายกิตก็สิมาอัปเดตให้ฟังประมาณ3 4 5ประเด็นเนาะค่ะเนาะ ประเด็นแรกพี่น้องคะก็สิมาเรื่องคดีพี่น้องคะเนาะเรื่องคดีชมพู่นี่นะพี่น้องเนาะว่ามันก็ใกล้ถึงปีนึงแล้วล่ะ ว่ามันสิมีเคลื่อนไหวหยังบ่คืบหน้าหยังบ่จั่งซี้นะพี่น้องเนาะอันที่สองพี่น้องคะก็เกี่ยวกับคดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเป็นบ้านกกอกนะพี่น้องขาแม่นบ่ มันก็เขาเอิ้นว่าคล้ายๆแบบว่ามันก็เกี่ยวโยงมากับคดีนะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นน้าแตพี่น้องค่ะอันที่สองเนาะก็สิมาเวทเรื่องน้าแตพี่น้องค่ะแล้วโพสต์ถึงใครบางคนเนาะค่ะเนาะ เริ่มสันดานออกนะพี่น้องค่ะประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ประเด็นที่สามพี่น้องค่ะเรื่อง YouTube พี่น้องค่ะยูทูบเบอร์นะ อันยาย่าเนาะกับยายจอล้อน่ะนะ ที่เราออกมาแล้วมีปากเสียงกันน่ะนะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะสามแล้วเนาะอันที่สี่พี่น้องค่ะอันที่สี่ก็สิเป็นนี่ยังอ่ะพี่น้อง เลี้ยงบูมน้อยเด้อค่ะเด้อเลี้ยงบูมน้อยเนาะเพิ่นก็ฝากถึงว่าชี้แจงถึงทนายน่ะนะพี่น้องค่ะเพราะว่าทนายท่านก็ออกมาไลฟ์สดเนาะที่มีคนจากต่างประเทศนี่นะไปให้เรา มอบสัญญามอบยังอ่ะอำนาจให้เราเซ็นฟ้องนู่นนี่นั่นเนี่ยนะเนาะบัดนี้แล้วก็ออกมา ไลฟ์สดรุนแรงเติบเนาะค่ะเนาะเป็นคำบอกที่แบบรุนแรงเติบเดี๋ยวก็สิเปิดให้ฟังเนาะค่ะเนาะบัดนี้พอบุมน้อยเพิ่นรู้เนาะเพิ่นได้ยินคือกันนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ออกมาไลฟ์สดคือกันพี่น้องค่ะเพิ่นฝากหรือว่าชี้แจง กับทนายตรงข้ามแม่นะพี่น้องค่ะเนาะว่าน้องบุมน้อยนี่นะเพิ่นก็มีทนายแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จ้างทนายเรียบร้อยแล้วว่าคนผู้ใหญ่ใจดี ติดต่อเลยจ้างทนายให้เนี่ยนะพี่น้องค่ะก็สิมาอัปเดตให้ฟังเด้อค่ะเด้อประมาณนี้พี่น้องค่ะ บ่อันแรกก่อนเนาะค่ะเนาะโอ้ยพี่น้องคนละเก็บคออีกแล้วเดี๋ยวก็กินน้ำร้อนก่อน เจ็บคอพี่น้องค่ะโดนแล้วก็บ่เซาอยู่ ที่จริงเนี่ยนะข่อยว่าสิไลฟ์สดเด้พี่น้อง พอไลฟ์สดบัดที่เนี่ยข่อยย่านข่อยเลยลงกลางเวทีน่ะนะข่อยเลยบ่ไลฟ์พี่น้องค่ะข่อยเลยขออัดคลิปเนาะค่ะเนาะเสียงว่าเสียงกันแหบเพื่อเก่าพี่น้องค่ะคันเริ่มเว้ามันก็แห้งอะนะเนาะถ้าอยู่ซื่อๆมันก็บ่แห้งพี่น้องนี่เห็นว่าเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเขาก็เว้าก็บ่โดนดอกพี่น้องค่ะอัดจัก20-30นาทีเนาะค่ะเนาะ <coughs> อันแรกพี่น้องค่ะ คดีชมพู่เนาะค่ะเนาะคดีชมพู่อันนั้นนะพี่น้องค่ะตอนนี้เนาะข่อยก็ไปเบิ่งข่าวช่องนั้นช่องนี้เพิ่นก็เงียบเบิดทุกช่องแล้วพี่น้องค่ะเรื่องคดีเนาะต่างคนก็คือว่าไงต่างเอาตั้งแต่คลิปวิดีโอเก่าๆออกมาทบทวน ออกมาฟังน่ะนะพี่น้องค่ะว่าอันผู้นี้เว้าจังไดว่าผู้ต้องสงสัยเว้าจังไดหรือว่า เรื่องเก่าๆเว้าจังไดเป็นที่ไปที่มาของอันนั้นอันนี้นะเนาะข่อยก็ไปฟังตามเพิ่นเพิ่นก็เอาแต่คลิปเก่าๆมาฟังเนี่ยนะพี่น้องค่ะช่องนิวลิซึมแน่เพิ่นก็ขนมาฟังแน่แม่นบ่พี่น้องค่ะแล้วก็หลายช่องอยู่เด้อค่ะเด้อหนึ่งในหันข่อยก็ไปฟังน้อง 10G นำพี่น้องค่ะแม่นบ่มาที่นี่ก็เพิ่นก็น้อง 10G เพิ่นก็วิเคราะห์ไว้พี่น้องค่ะส่วนนิวลิซึมเพิ่นก็ ไปฟังเรื่องที่ผู้ต้องสงสัยก็คือลุงเนี่ยแหล้วเนาะค่ะเนาะที่ผู้ต้องสงสัยนี่นะ ที่แม่น้องสงสัยเนี่ยนะ ก็ไปฟังคำให้การเก่าๆนะพี่น้องค่ะคำให้สัมภาษณ์เก่าๆน่ะนะเนาะนั่นล่ะบัดที่นี่ ตอนนี้เนาะก็มีข่าวแว่วๆพี่น้องค่ะว่าซั่นพี่น้องค่ะอันนี้ข่าวเด้อพี่น้องค่ะว่าเปาบุญจิ้นพี่น้องค่ะเปาบุญจิ้นเนาะว่าซั่นกำลังส่งจันเจ้าพี่น้องค่ะลงกกอกแล้วเด้กำลังเดินทางมาแล้วพี่น้องค่ะนั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้องเนาะว่าเปาบุญจิ้นนี่ส่งจันเจ้ามาแล้วนะพี่น้องค่ะทั้งจันเจ้าทั้งหวังเสาหมาหั่นอีหยังนี่นะเพิ่นก็เว้าทำนองนี่เนาะอันเรื่องคดีนะพี่น้องค่ะนั่นล่ะก็เว้าง่ายว่า แม่นะนะพี่น้องคะแม่ผู้สูญเสียเนี่ยเนาะเพิ่นก็ยังว่าดีใจอยู่พี่น้องคะเพิ่นก็ว่าคดีคือสิบ่ได้ แขวนนะนะผู้ บางคนเพิ่นก็ว่าแขวนผู้ลางคนก็ว่าบ่แขวนเนี่ยนะเนาะเฮาก็ บ่มีหยังมา เว้าหลายไปกว่านี้นะพี่น้องคะเฮาก็แค่มาติดตามเนาะค่ะเนาะรอไปคือเก่าเด้อค่ะเด้ออีก4 5 6มื้อเนาะมื้อนี้วันที่5แล้วนะมื้อวันที่11กับปีนึงนี่นะพี่น้องคะนั่นล่ะเฮารอไปนำกันเด้อค่ะเด้อข่าวแว่วๆว่าเปาบุญจิ้นส่งจันเจ้ามาเนี่ยนะว่าสิเป็นจริงเท็จขนาดใดเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นพี่น้องคะสำหรับข่าวเด้อค่ะเด้อข่าวคดีมันเถอะเนาะ บอกไงมันมีความหวังอยู่นะเพราะว่าสีหน้าของ แม่ชมพู่น่ะนะเพิ่นก็มีสีหน้าดียิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นะคล้ายๆแบบว่าเพิ่น ภูมิใจในการทำงานของตำรวจนะเนาะพี่น้องคะคล้ายๆว่ามั่นใจนะยายกิ๊กก็คือว่ามั่นใจนำตำรวจนี่ล่ะพี่น้องคะคงคิดว่า บ่แขวนยายกิ๊กคิดเอาเองเด้อค่ะเด้อคิดว่าบ่แขวนนะเห็นสีหน้าของแม่เนาะชมพู่น่ะนะเพิ่นออกมาให้สัมภาษณ์เนาะเพิ่นก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้ตำรวจแล้วก็ตำรวจก็ทำงานตำรวจก็ส่งข่าวเพิ่นเรื่อยนะพี่น้องคะว่ามั่นใจน่ะนะยายจิตก็เลยมั่นใจไปนำเพิ่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเฮามาคอยลุ้นไปนำกันแค่นั้นล่ะพี่น้องคะ เนาะบาดที่นี่อันที่สองพี่น้องคะมาอัปเดตน้าแตเด้อค่ะเด้อโอ้ยพี่น้องก็เก็บข้ออีกแล้ว มาอัปเดตข่าวน้าแตเนาะค่ะเนาะน้าแตพี่น้องคะเมื่อนี้เนาะน้องไอ้น้าแตแล้วก็โพสต์ไว้คือกันเนาะค่ะเนาะโพสต์ใน Facebook พี่น้องคะ โพสต์ถึงไผก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเฮาก็ มาคอยก็คิดว่าโพสต์ถึงตรงข้ามนะพี่น้องคะว่าฝ่ายตรงข้ามของน้าแตยืนหนึ่งเนาะแล้วก็ยืนหนึ่งกระต่ายขาเดียวเราเด้เราบ่ไปไฟ เราบ่ไปง้อคืนดีกันนะพี่น้องคะแม่นบ่น้าแตนี่นะมื้อนี้เรามาโพสต์เนาะเพจ Facebook เราโพสต์วางสิพี่น้องคะ เราเขียนบอกว่า สันดานเริ่มออกแล้วแต่ละตัวระวังสีเด้อค่ะเด้อบ่แม่นแต่ละคนเด้อละว่าแต่ละตัว ปากดีกันทั้งนั้นว่าซั่น แล้วเราก็บอกว่าบอกแล้วเวลาจะทำให้สันดาน พวกมึงออกนะพี่น้องคะ <coughs> เราก็ใส่คำประมาณนี้เนาะ แสดงว่าเรายืนหนึ่งพี่น้องคะมันบ่เราไม่ยอมขึ้นดีเนี่ยนะเนาะเพราะก้อนหนานี่กะ<coughs> FC ฝ่ นางแตนกับนายพลเนี่ยนะก็อยากให้เราไปคืนดีแม่นบ่เราก็บ่ไปนะแม่นบ่เราก็ยืนหนึ่งแม่นบ่บ่ยอมคืนดีนี่นะแสดงว่าเราก็ใจเด็ดเนาะค่ะเนาะเราโพสต์ประมาณนี้พี่น้องคะสำหรับของน้าแตพี่น้องคะหลังจากนั้นก็ชาวโซเชียลก็ไปคอมเมนต์เต็มหลายอยู่พี่น้องคะเนาะข้อยก็บ่ได้หยิบยกประเด็นเพิ่นมาคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังดอก พอบางคอมเมนต์ก็บอกว่านั่นนู่นนี่นั่นหลายละมันหลายโพดพี่น้องคะพวกเจ้าก็ไปหาฟังเอาเด้อเพราะว่าเราโพสต์นำมัน Facebook ของเราเนี่ยนะพี่น้องคะเนาะสำหรับน้าแตอ่านให้ฟังแล้วเนาะบัดที่นี่ อีกอันนึงพี่น้องคะบัดนี้ YouTube เนาะเรื่อง YouTube ซะบัดนี้อันนี้ขอ อัน YouTube ที่ได้ออกไปยาย่าเนาะคุณยาย่าน่ะนะพี่น้องคะแล้วก็ออกไปแล้วมีเป็นปากเสียงกับยายโจล้อเนาะ เจ้าถิ่นบ้านกกอกนะพี่น้องคะแม่นบ่นั่นละอันนี้ยายกินสิขอมาวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อเป็นหยังจะได้ออกไปแม่นบ่ยายกินขอวิเคราะห์พี่น้องคะ ประเด็นของยูทูบเบอร์ที่ได้ออกไปแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายาย่ากับเขาไปครั้งแรกเนาะพี่น้องคะแล้วก็เป็นสายอวยแม่นบ่เขาไปสายอวยแม่นบ่บัดที่นี่คือตอนนี้ว่าง่ายว่าบ้านกกอกมันบ่มีแนวอวยแล้วแม่นบ่พี่น้องคะมันบ่มีแนวอวยแล้วแม่นบ่แล้วก็ FC ของลุงน่ะนะพี่น้องคะของนายพลกับป้านี่นะแม่นบ่ตอนนี้คือว่าง่ายว่าเขาบ่ได้สนใจเขาบ่ได้ติดตามชีวิตของบ้านกกอกแล้วนะ FC ไอ้สายอวยตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วเด้อค่ะเด้อเป็นอย่างจังว่าเปลี่ยนไปตอนนี้ FC สายอวยนี่ มักด่าแล้วนะพี่น้องขาแม่นบ่ถ้าช่องไหนด่าน่ะนะเขาสิไปเบิ่งเด้พี่น้องขาแม่นบ่นั่นล่ะบัดที่บ้านกกอกมันก็เลยเงียบเสียบไปนะพี่น้องขาเขาก็เบื่อที่ติดตามชีวิตของนายพลกับนางแตนแล้วแม่นบ่พี่น้องขาตอนนี้คือว่าไงแค่เฮ็ดคลิปอีหยังออกมาก็กับนายพลนางแตนเนี่ยนะคลิปคนเบิ่งก็บ่ได้หลายเด้พี่น้องขาสมมุติระดับคน ผู้ติดตามเขาเนี่ยนะสมมุติ 300,000 400,000 เนาะ 200,000 300,000 ก็ซ่างพี่น้องขาแค่คนบนบ่ถึงหมื่นก็มีได้ห้างคลิปเนี่ยนะเนาะมันก็เลยไปบ่ได้แม่นบ่พี่น้องขามันก็เลยว่าง่ายว่าคอนเทนต์นั่นเขาเอิ้นคอนเทนต์เนาะมันตันพี่น้องขามันไปบ่ได้แม่นบ่แล้วถามมาตอนนี้คอนเทนต์ใดมาแรงแม่นบ่พี่น้องขาคอนเทนต์ด่าเด้พี่น้องขาแม่นบ่ยูทูบเบอร์สายอวยนะพี่น้องขาแต่ว่าอยู่สายนอกนะพวกเจ้าสิฮู้ตัวสายนอกเนี่ยนะบ่แม่นสายบ้านกกอกเด้สายบ้านกกอกก็คือยูทูบเบอร์ที่เฝ้าบ้านหน้าบ้านกกอกนี่นะพี่น้องขาแม่นบ่สายนอกก็คือว่าง่ายว่า สายนอกสายทั้งนายพลกับนางแตนอยู่แต่ว่าบ่แม่นสายนั้นปานใดนะ สองกึมสองก้าวนะพี่น้องขาแม่นบ่เขาไม่คอนเทนต์ด่าน่ะนะแม่นบ่นั่นล่ะบาดนี้นี่ FC ของ นางแตนกับลุงพลนี่นะพี่น้องขาแม่นบ่กับนายพลนี่ล่ะเปลี่ยนไปแม่นบ่พี่น้องขาแตะก่อนนี่นะ สมมุติว่าเขาถ่ายบ้านกกอกเนี่ยนะเขาถ่ายหยังให้เบิ่งกับเบิ่งนะพี่น้องขาแม่นบ่เขาถ่ายถนน ให้เบิ่งกับเบิ่งเขาถ่ายใส่บาตรหุงข้าวนู่นนี่นั่นก็เบิ่งเบิดทุกแนวทุกแนวพี่น้องขาเขาถ่ายหมานิกกี้ก็เบิ่งนะพี่น้องขาแม่นบ่เบิ่งซุอย่างน่ะนะคือพูดว่าเว้าง่ายว่าซอยเหลือเขาเพราะให้เขามีรายได้น่ะนะเป็นประมาณนั้นเนาะแล้วบัดที่นี่เขาเบื่อแล้วพี่น้องขาเป็นปีแล้วแม่นบ่บัดที่นี่ FC สายอันอวยนั่นนะเขาเปลี่ยนไปพี่น้องคะนิสัยเขาเปลี่ยนไปแล้วบ่บัดนี้เขามักสายด่าพี่น้องคะผู้ใดมักด่าหม่องใดเขาก็สิไปหม่องหั้นแม่นบ่สังเกตเด้อมีสองช่องตอนนี้อยู่สายนอกเนาะอันสายอันทางข้างไข่นี่ล่ะแต่ว่าด่าตรงไฟตรงขามนี่นะพี่น้องคะนั่นล่ะด่าขึ้นแต่ละเที่ยนี่มีคนไปเบิ่งแม่นบ่พี่น้องคะนี่แสดงว่าสังเกตได้แล้วว่า FC เขาเปลี่ยนไปเนี่ยนะพี่น้องคะแม่นบ่ถ้าสมมุติว่ายาย่านะอันนี้ว่าถึงกรณียาย่าเนาะยาย่าถ้ายาย่านี่นะพี่น้องคะออกมาซื่อๆนี่แม่นบ่พี่น้องคะ เพราะว่าเขาอวยมาแม่นบ่ยาย่านี่สายอวยมาแล้วแม่นบ่อวยเขาน่ะอิงติงใครเนี่ยนะอวยเลียเขาอยู่แล้วแม่นบ่ แล้วกรณียาย่าได้ออกมานะพี่น้องคะแม่นบ่ถ้าออกมาดีๆนี่นะแล้วก็สิมาถ่ายทำชีวิตประจำวันอยู่บ้านปกติเนี่ยนะมันก็สิบ่ได้เกิดแม่นบ่พี่น้องคะคนก็สิบ่ไปเบิ่งแม่นบ่หรืออันนี้ก็เป็นความวิเคราะห์ของข่อยเด้อค่ะเด้อหรือว่าเราคิดว่าอันนี้ก็คิดว่าเนาะหรือว่าข่อยบ่ทันได้มั่นใจเด้อค่ะเด้อข่อยแค่วิเคราะห์ซื่อๆหรือว่าเราออกมานี่นะพี่น้องคะกับยายจอล้อนี่นะหรือว่าเขาทำท่าว่าทะเลาะกันน่ะนะ เฮ็ดคอนเทนต์แบบว่าทำท่าออกมาแบบว่าทะเลาะกันนะพี่น้องคะแม่นบ่ทะเลาะกันซะก่อนน่ะนะแม่นบ่แล้วก็บ่ต้องไปทะเลาะกับคนอื่นนี่นะพอยายาก็ออกไลฟ์สดแล้วแม่นบ่บอกแล้วนะว่าบ่ได้อยู่ฝ่ายนี้นะบ่ได้อยู่ฝ่ายตรงข้ามเด้แม่นบ่บ่ได้อยู่ฝ่ายลุงแล้วนะแต่ว่าเป็น FC ลุงคือเก่าว่าจั่งซี้นะพี่น้องคะแม่นบ่ที่ออกไลฟ์สดมื้อล่าสุดนี่นะมาฮอดบ้านแล้วเด้ออกคลิปล่าสุดแม่นบ่เราก็บอกว่าเรายังเป็น FC ลุงกับป้าคือเก่าแม่นบ่แต่ว่าเราก็บ่ได้อยู่ฝ่ายตรงข้ามแม่นบ่แค่เรามาด่ากับยายจอล้อซื่อๆน่ะนะพี่น้องคะแม่นบ่หรืออาจว่าเขาจะนัดแนะกันแล้วนะพี่น้องคะแม่นบ่เฮ็ดคอนเทนต์ด่ากันซะแม่นบ่สมมุติว่ายายอ่ะยาย่านี่นะพี่น้องคะด่าจอล้อแม่นบ่ ยอดก็สิพุ่งขึ้นหรือว่าวิวก็สิพุ่งแม่นบ่เพราะว่าหยังเพราะว่าYouTube ฝ่ายตรงข้ามอัน นายพลกับนางแตนนี่นะก็บ่ชอบยายจอล้อแม่นบ่พี่น้องคะสมมุติยาย่าไปด่ายายจอล้อแม่นบ่ แล้ว FC ฝั่งเฮาเนี่ยอาจจะไปเบิ่งซี้นะหรืออาจจะเขาคิดการตลาดแบบซี้ก็ได้แม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะบัดนี้จอล้อก็เลยสมมุติว่าจอล้อด่าตรงข้ามด่าตรงข้ามกับยาย่าแม่นบ่ตรงข้ามกับยาย่าแม่นบ่แล้ว FC สายอวยลุงน่ะนะกับนางแตนนี่แม่นบ่พี่น้องคะก็ต้องเข้าไปเบิ่งจอล้อคืนแม่นบ่เป็นหยังเพราะอยากให้ด่ายาย่าเพราะยาย่าออกไปแล้วมาแฉเขาน่ะนะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะหรือว่าเขาสิคอนเทนต์อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะอันนี้ข่อยขอวิเคราะห์ซื่อๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่า พอออกมาแล้วพี่น้องคะแล้วมันมีหยังสิได้ แฉกันแหละแม่นบ่พี่น้องคะว่าเขาสิย้านอีหยังกันแฉอิหยังแม่นบ่พี่น้องคะมันมีเรื่องหยังสิให้แฉแม่นบ่ล่ะ มันก็คิดบ่ได้แม่นบ่พี่น้องคะเรื่องแฉเรื่องหยังล่ะมันมีหยังเกินนั่นบ่แม่นบ่พี่น้องคะนั่นล่ะข้อยก็เลยคิดว่าจั่งซั้นเพราะว่ามั่ง2-3มื้อข้อยออกคลิปไปนะพี่น้องคะเพราะว่า มันก็มียายคำคุณคนหนึ่งเนาะพี่น้องคะแล้วก็ว่าสิเปิดช่อง YouTube นี่นะเปิดแล้วล่ะพี่น้องคะ ว่าสิมาเฮ็ดเอาดีทางด่าน่ะนะพี่น้องคะพอเขาไปค้นคอนเซ็ปต์แล้วเขาไปเบิ่งติดตามช่องหลายช่องแล้วพี่น้องคะว่าถ้าด่าเนี่ยนะยอดวิวมันขึ้นน่ะนะเขาวางซี่กันน่ะนะพี่น้องคะเขาก็เลยเฮ็ดตัวอย่างกันนี่นะแม่นบ่ตอนออกมาเนี่ยนะยาย่าอาจจะมี ว่าง่ายว่านัดแนะกับจอล้อแล้วก็ได้เนาะพี่น้องค่ะเฮาก็บ่รู้เด้อันนี้ก็ค่อยวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อเพราะสังเกตติล่ะ ช่องอีหยังคุณพ้นด้านหนาหยังเพิ่นเนี่ยนะพี่น้องค่ะสนมด้านหนาน่ะนะ ด่าผู้ใดเนี่ยเอ้าคนก็ไปฟังผู้ใดไปฟังFC สายอวยน่ะนะสายติงไข่นี่ไปฟังเด้ เพราะว่าสายติงไข่ตอนนี้เขามักด่าล่ะแม่นบ่พี่น้องคะผู้ใดด่าตรงข้ามนี่เขาไปเบิ่งไง บัดที่นี่ ยูทูบเบอร์อยู่บ้านกกอกนั่นน่ะเขานำเสนออีหยังก็บ่มีผู้ใดอยากเบิ่งอีหยังพี่น้องคะคือตอนนี้เขาเบื่อแล้วนะเขาเบื่อบ้านกกอกแม่นบ่ขนาดเขาไลฟ์สดให้เบิ่งอันพญานาคน่ะนะพี่น้องคะ ช่องที่ข่อยเคยเบิ่งเพิ่นประจำนี่นะพี่น้องคะ คนไปเบิ่งแค่15คนคิดเบิ่งติล่ะ แต่ก่อนน่ะคนไปเบิ่งเป็นพันนะถ่ายทอด พญานาคออกมาหรือว่าถ่ายทอดหมานิกกี้หรือว่าถ่ายทอดถนนให้คนเบิ่งนี่นะพี่น้องตอนนั้นนะคนเบิ่งเป็นพันสองพันมาเด้คือตอนนี้15คนแม่พี่น้องคะเบิ่งไลฟ์สดนี่นะนั่นล่ะคนเกิดการเบื่อบ้านกกอกไงบัดที่เนี่ยเขาเลยมาเกิดการมาฟังคนด่ากันนะบัดที่เนี่ยนะพี่น้องคะแม่นบ่สังเกตติล่ะ ไอ้พวกพวก YouTube ติงไข่ทั้งนั้นนะพี่น้องคะฝ่ายทั้งนั้นนะสายนอกเด้บ่เป็นสายบ้านกกอกเด้สายอยู่ในบ้านกกอกเขาบ่ได้ด่าอยู่แล้วพี่น้องคะแม่นบ่บ้านกกอกอยู่ในบ้านกกอกนะเพราะว่าเป็นหยังจังบ่ด่าเพราะว่าเขามาในแนวนั้นแล้วไง แนวเรียบร้อยแนว เรียบร้อยแนวโรแมนติกแนวสงบเสงี่ยมแล้วเด้แม่นบ่พี่น้องสิเกิดการมาด่าปึ๊บขึ้นมาขึ้นมันก็บ่แม่น สายเจ้าของแม่นบ่ล่ะเจ้าของเฮ็ดมาแบบว่าจังซั่นแล้วแม่นบ่ สมมุติเนาะสมมุติสิให้ช่องกิมมี่มาด่าน่ะมันก็ด่าบ่ได้แม่นบ่พี่น้องคะเพราะกิมมี่เขาบ่ได้ด่าอยู่แล้วมาตำอีตำกอแม่นบ่พี่น้องคะเพราะจิมมี่ตำอีตำกอเพิ่นก็แค่ถ่ายพญานาคให้เบิ่งถ่ายถนนให้เบิ่งถ่ายใส่บาตรใส่พระใส่บาตรถ่ายหมานิกกี้นะพี่น้องคะให้เบิ่งแม่นบ่ตอนนี้ขนาดถ่ายหมานิกกี้น่ะนะ FC ฝ่ายติงไข่นี่นะฝ่าย นายพ้นกับนางแต่นี่นะฮอดบ่ได้หัวซานิกกี้นะตอนนี้นะฮอดบ่ถามข่าวนิกกี้พี่น้องคะแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยพี่น้องคะแม่นบ่พี่น้องคะแค่เอาใจนิกกี้ซื่อๆเอาอาหารป้อนนิกกี้ซื่อนี่คนเบิ่งเป็นหมื่น คือตอนนี้เขาบ่ได้หัวซานิกกี้เลยเด้เขามาเบิ่งแต่ช่องที่ว่าด่านะพี่น้องคะแม่นบ่บัดนี้ถามว่า ฝ่ายตรงข้ามด่าฝ่ายเฮานี่นะพี่น้องคะฝ่ายเฮาทั้งธมิตรทั้งพี่ล่ะ ว่าเขาด่าช่องใดนะพี่น้องคะแม่นบ่ไอ้พวกนั่นนะพี่น้องคะพวกเขาเอิ้นว่าพวกหัวหมอการตลาดนี่นะเขาสิจับสัญญาณเด้พี่น้องคะแม่นบ่เขาสิจับสัญญาณว่าFC ฝ่ายทั้งติงไข่เนี่ยนะ บ่ชอบผู้ใดฟังเฮาเนี่ยนะพี่น้องคะเขาก็สิเริ่มด่าผู้นั้นหลายๆแม่นบ่พี่น้องคะเพราะเขาต้องเข้าไปเบิ่งแม่นบ่ กรณีว่าสมมุติว่าเขาก็บ่ได้ด่าซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้สมมุติว่าด่าคนหนึ่งคนใดฝ่ายเฮาเนี่ยตรงข้ามเนี่ยด่าทางเฮาเนี่ยแม่นบ่แต่เฮาบ่ดังนะพี่น้องคะแล้วติงเขาก็บ่ได้เบิ่งแม่นบ่พี่น้องคะมันก็ยอดวิวบ่หลายเขาก็บ่อยากด่าแม่นบ่ เขาก็สิเบิ่งแต่ด่าผู้ใดน่ะนะมันยอดวิวได้หลายนะเขาก็สังเกตแม่นบ่ด่าคนหนึ่งยอดวิวขึ้นเขาก็สิเริ่มด่า 2-3 มื้อพุ่นแล้วพี่น้องคะแม่นบ่จนกว่ายอดวิวสิตกพุ่นแล้วแล้วเขาจึงสิเซาด่านะเพราะเขาจับการตลาดได้ไงพี่น้องคะ พอคอนเทนต์บาปนะเขาเอิ้นนะเนาะ สำหรับเฮาสำหรับฝ่ายเฮาพันธมิตรนะพี่น้องคะเฮาบ่ได้ด่าเขาแล้วแม่นบ่พี่น้องคะเพราะเฮามาวิเคราะห์แม่นบ่สายเฮามาวิเคราะห์แต่ผใดแม่นบ่ ช่อง10G ก็วิเคราะห์ช่องสุเทพก็วิเคราะห์ช่องข่อยข่อยก็วิเคราะห์แม่นบ่ช่องตาแฟมิลี่เขาก็วิเคราะห์นะพี่น้องค่ะเขาบ่ได้ด่าแม่นบ่เขาวิเคราะห์อุปนิสัยแม่นบ่อุปนิสัยของนายพลกับนางแตนแม่นบ่ ช่องของข่อยนี่ยายกิจกินโซ่เนี่ยข่อยก็วิเคราะห์ข่าวแม่นบ่มาแต่ตะมีตำกอเด้เริ่มต้นมาเด้ข่อยบ่ได้เริ่มต้นการด่าเด้ข่อยเริ่มต้นการวิเคราะห์ข่าวของข่อยแม่นบ่ล่ะพี่น้องค่ะ10G เขาก็วิเคราะห์สุเทพก็วิเคราะห์แม่นบ่นั่นล่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แต่ละช่องน่ะนะฝ่ายทั้งพี่น่ะนะส่วนมากเขาจะวิเคราะห์นะเขาบ่ใครด่าคนแม่นบ่นอกจากว่าคนด่าเขาเขาจังด่ากลับนะพี่น้องค่ะแม่นบ่ก็สิประมาณนั้นล่ะแต่ว่า บัดนี้ พวกที่เขาเอิ้นว่าซุมมือเปิบนะพี่น้องขาพวกมาที่หลังนี่นะพี่น้องขาแม่นบ่เลยมาจับคอนเทนต์ว่าตอนนี้คือว่าไงบ้านกกอกเขาสิค้านเบิ่งแล้วนะก็เลยมาเอาใจพวก FC ติงไข่ซะน่ะนะมาฝ่ายด่าฝ่ายตรงข้ามนะมาฝ่ายพวกข่อยเพียพันธมิตรพี่นะแม่นบ่แล้ว FC เขาก็ชอบแล้วบัดนี้นี่แม่นบ่เขาก็ไปเบิ่งนี่นะพี่น้องขาข่อยละคิดว่าจั่งซั้นพี่น้องขาข่อยว่ามันเป็นพวกนั้นเฮ็ดเป็นคอนเทนต์บาปซื่อๆพี่น้องขาเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยนะ ข่อยก็บาปแล้วเนาะพี่น้องขามาหาด่ากันแม่นบ่เฮาออกมาวิเคราะห์ซื่อๆเขาก็มาด่าเฮานี่ก็แสดงว่าบาปเนาะพี่น้อง นั่นละข่อยก็อันนี้การวิเคราะห์ของข่อยเด้อค่ะเด้อข่อยวิเคราะห์เนาะ สำหรับอันยูทูบเบอร์ที่ออกมานะพี่น้องคะออกมาผู้ใดออกมาก็มีการบอกกันไว้นะอย่ามาแฉกันนะออกมาแล้วอย่ามาแฉกันนะนี่นะเอ้ามีหยังให้เขาแฉแม่นบ่พี่น้องคะ แม่นบ่พี่น้อง บัดที่นี่ก็เขาเลยมาคิดได้ไงพี่น้องคะ บัดที่นี่ก็เห็นเขาออกมื้อนี้เนาะเริ่มยกคลิปด่ากันยกหนึ่งน่ะนะอันย่าๆกับจอล้อน่ะนะพี่น้องคะกับย่าจอล้อนี่ล่ะ คลิปยกหนึ่งว่าซั่นเอ้าเขียนแบบนี้ก็แสดงว่ามันต้องบอกกันแล้วแม่นบ่ย่าๆด่าไปปั๊บแม่นบ่มื้อหลังจอล้อก็สิตอบโต้แม่นบ่ก็สิจังซี่จังซี่ตัวพี่น้องค่ะพอสิได้ยอดวิวยอดหยังน่ะนะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของข่อยเด้อค่ะเด้อเนาะ สำหรับเฮาเนาะสายช่องของเฮาเนี่ยนะของยายกิจเนี่ยนะวิเคราะห์ข่าวแม่นบ่พี่น้องคะวิเคราะห์ข่าววิเคราะห์ทุกอย่างวิเคราะห์อุปนิสัยของแต่ละฝ่ายนะพี่น้องคะแม่นบ่แต่ละช่องนี่ล่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างแน่พี่น้องคะ นั่นละพี่น้องคะหลังจากนั้นเนาะเดี๋ยวข่อยสิมาเปิดให้เด้อค่ะเด้อว่า บูมน้อยนะพี่น้องคะเพิ่นชี้แจงเรื่องหยังเนาะพี่น้องคะที่ ทนายเพิ่นได้รับใบมอบอำนาจของ ช่อง YouTube ต่างประเทศที่เว้าข่อยเว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะที่ว่า สาดกันไปสาดกันมากับน้องบุมเนี่ยนะพี่น้องคะแม่นบ่แล้วบัดนี้ฝ่ายนั้นเขาเลยมาเมืองไทยนะมาให้ทนายฟ้องให้นู่นนี่นั่นเนี่ยนะให้มอบอำนาจให้นะพี่น้องคะละบัดนี้บุมน้อยเขาก็บ่ตอบโต้เด้บุมน้อยก็มีทนายแล้วเด้บัดนี้จ้างทนายบ่ว่าง่ายผู้ใหญ่สงสารเนาะ ก็พี่น้องคะเฮาก็มาฟังกันเด้อค่ะเด้อมาฟังกันเพราะว่า ข่อยก็ ไปฟังมาเนาะค่ะเนาะให้ฟังบุมน้อยมาชี้แจงหรือว่ามาอธิบายเด้อค่ะเด้อบุมน้อยเขาก็บอกแล้วเนาะค่ะเนาะว่านะ คลิปเขาหน้าเขาหรือว่าอิหยังของเขาก็ซ้ำบ่ให้ฝ่ายตรงข้ามเอาไปเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีเด้อค่ะเด้อเพิ่นอนุญาตให้แต่ฝ่ายพันธมิตรของเฮาได้เอาไปลงนะพี่น้องคะอันฝ่ายอื่นเพิ่นบ่ให้เอาไปลงเด้อค่ะเด้อบุ๋มน้อยเพิ่นบอกนี่นะเนาะเออนั่นล่ะให้แต่ฟังฝ่ายพันธมิตรของเฮานี่นะเอาไปลงได้ในทางที่ดีบ่ให้เฮ็ดเสียหายน่ะนะถ้าฝ่ายตรงข้ามนี่นะชอบเอารูปเขาไปเฮ็ดเสียหายน่ะนะน้องบ่ยอมเลยเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะมาฟังนำกันรายละเอียดของเราดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ฟังเด้อค่ะเด้อแล้วก็เปิดเสียงขึ้นก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นคำชี้แจงของบุ๋มน้อยเนาะค่ะเนาะ
นะครับก็ฝากถึงทนายหัวโล้นด้วยนะครับออกมาพูดแบบนี้คุณต่างหากนะครับที่ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับไปเอากระโปรงมาใส่ไป <laughs> นะครับและบูมน้อยขอ ชี้แจงนะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บูมน้อยจะไม่ขอตอบโต้หรือไม่พูดให้ทางฝ่ายตรงข้ามให้ได้กระแสนะครับบูมน้อยก็มีการ
อืม
ไปคุยกับแม่สาวิตรีนะครับแม่สาวิตรีก็คือแม่ชมพู่นะครับ ก็ได้ให้ความรู้นะครับก็บอกให้บูมน้อยอดทน แม่สาวิตรีนะครับได้พูดออกมาคำหนึ่งที่ทำให้บูมกินใจบูมมากก็คือ นะครับบูมน้อยจะไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในเรื่องของคดีนะครับคือบูมน้อยมีการส่งพยานหลักฐานให้ทางทนายความไปแล้วเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้ถ้าเกิดว่ามีช่องไหนมีการพูดหมิ่นเหม่หรือว่ามีการจาบจ้วงมีการเอ่ยถึงบูมน้อยหรือว่าถึงแม้ว่าไม่มีการเอ่ยแต่ดูในเชิงลักษณะน่าจะพูดถึงบูมน้อยนะครับบูมน้อยก็ได้มอบหมายให้ทางทนายความนะครับผมทนายบูมน้อยไม่ได้มีคนเดียวบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มีคนเดียวมีอยู่หนึ่งทีมครับ
อืม อืม
ก็ให้ทางทีมทนายความนะครับ ฝั่งที่เขาดูหลักฐานก็ให้เขาดูไปนะครับแล้วทางฝ่ายที่เขาได้มีเตรียมไว้ดูดคลิปนะครับแล้วก็ ในดูแลในส่วนของโซเชียลก็ให้เขาดูแลไปนะครับก็คือทีมทนายของเราก็จะมีหนึ่งชุดต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อืม
คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขา อดทนไม่ไหวที่
อืม
เห็นเราไปตอบโต้แบบนี้ตลอดเพราะว่าคือเขาอยากให้เราทำมาหากินเขาก็เลยนะครับผมมีการมอบหมายให้ทีมทนายนะครับคือแท็กทีมทนายหนึ่งชุดในการที่จะดูแลในส่วนนี้และบูมน้อยอยากจะบอกว่า
<coughs>
จะไม่ตอบโต้และจะตั้งใจทำมาค้าขายและจะปล่อยให้ทางทนายนะครับเป็นคนที่ดูแลในส่วนนี้ไปบูมน้อยก็ส่งหลักฐานไปแล้วนะครับต่อไปนี้ถ้าเกิดว่ามีการอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเฉพาะช่อง
อืม
YouTube
อืม
ถ้าเกิดว่ามี FC ข้างไข่
อืม
นะครับผม มีการ เหยียดหรือมีการดูถูกบูมน้อยนะครับ
น่ะ
อันนี้คือบูมน้อยก็จะ คือให้ทางทีมทนายดูแลไปแล้วนะครับในอนาคตต่อไปก็คือจะให้เขาแคปหน้าจอไว้นะครับ
อืม
คือบูมน้อยก็จะ เอาทุกเม็ดต่อไปนี้นะครับบูมน้อยก็ขอเอาจริงนะครับขอเอาจริงๆจังๆกับพวกที่มันเป็นนักเลงโซเชียล
อืม เออ
นะครับมันก็มีหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยและ
เออ <coughs>
ไม่อนุญาต
เออ
ให้ช่องที่ เป็นช่องสายอวยทั้งหลายแหละ
เออ
นะครับ เอารูป หรือเอาคลิปบูมนะครับ ไป ทำเป็นภาพหน้าปก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ไม่ได้
ถ้าเกิดว่า ทางทีมทนายของบูมน้อยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาจับได้หรือว่าถ้าเห็นก็คือ
อืม
บูมก็จะขอดำเนินคดีนะครับ เช่นเดียวกันเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอารูปบูมน้อยไปลง
เออ
ยกเว้นช่องพันธมิตร เพราะเรามั่นใจว่าช่องพันธมิตรนะครับ
นั่น อืม
ไม่ได้เอารูปเราไปลงในสิ่งที่เสียหายแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับบูมอนุญาตให้หลายๆช่องเอาไปลง
อืม
ช่องพี่นิวลิซึม ช่องคือทุกช่องที่เป็นช่องพันธมิตรนะครับ
อืม
อย่างเช่นช่องพี่นิวลิซึมนะครับ แล้วก็ช่องพี่หนิงคือทุกช่องเลยสามารถเอาไปลงได้นะครับบูมมั่นใจว่าช่องที่ผ่านมาหลาย
<coughs>
ๆ ช่องนะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับเราไม่ได้เอารูปเราไปลงในทางที่เสียหาย
ถูกต้อง
แต่ช่องบางช่องที่มันเป็นช่องที่แบบว่าเป็นเหมือนเปรตเป็นเหมือนสัมภเวสีนะครับ
เออ
คือบูมน้อยก็ได้แคปหน้าจอไม่หมดแล้วนะครับ
อืมๆเยี่ยมเยี่ยม
เหมือนกับ ช่องหลาย ๆ ช่องนะพี่น้องที่อยู่ฝั่งนั้นนะครับ ตอนนี้บูมน้อยก็ได้แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเรื่องให้กับทางทนายความเป็นที่เรียบร้อย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีอีกนะครับ
อืม
อันนี้บูมก็จะไม่ยุ่งนะครับ เพราะว่าบูมได้มอบหมายให้ทีมทนายความได้ดำเนินการให้ในอนาคตต่อไปแล้วนะครับ
อืม นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เนาะนี่ล่ะค่ะ ฟังของ ฟังเสียงของ YouTube ของไอ้ช่องเต็มน่ะนะพี่น้องค่ะช่องเต็มในช่องของบูมน้อยเด้อค่ะเด้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอามาฟังให้เป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะเราก็อนุญาตให้ตั้งแต่ช่องพันธมิตรของเฮาเอาไปลงนะพี่น้องค่ะแม่นบ่เอาไปลงในทางที่ดีเนี่ยนะแม่นบ่บ่ถึงในทางที่ดีเด้เออช่องตรงขาแม่นนะสายอวยสายติ่งเนี่ยนะไฟนั่นเนี่ยนะพี่น้องค่ะแม่นบ่บ่แม่นแม้แต่ YouTube นะ FC ขางติ่งใครก็ตามถ้าไปเขียนว่าเขาบ่ดีนี่นะเขาก็เอาทุกเม็ดเด้บัดนี้เพราะว่าเรามีทนายแล้วทนายเป็นคนเดียวเด้อทนายเป็นทีมเออผู้ใหญ่ใจดีหาทนายให้เด้อค่ะเด้อแม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะเนาะก็มาอัปเดตให้ฟังพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อเกี่ยวกับหลายประเด็นเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอจบลงมาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ